สวัสดีครับทุกคนนะครับ เรื่องของการปลูกผักชี อ่า ครับเราก็ถึงเวลาที่บางคนรอคอยนะครับ กับคลิปนี้ครับปลูกผักชีหนึ่งไร่จะได้ผักชีกี่กิโลกรัม ครับดีใจมากวันนี้ ผมถอนผักชีรอบที่สองนะครับมีดสอง เอ่อออกโคราชนะครับราคาดีดี เอ่อ ได้ราคาเป็นที่น่าพอใจมากเลยครับส่งรายการที่ตลาดสุรนารีนะครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทก็ได้ไปพอสมควรอ่ะพูดไปเสียเวลาอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับในกลุ่มเทคนิคเออไม่ใช่อยู่ใน Facebook นะครับคนปลูกหอมแบ่งวันนี้ไลฟ์สดแค่แป๊บเดียวเองนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือนะครับเวลาที่เราทำงานเนี่ยมันเร่งรีบมากเลยนะครับเราจะมามัวแต่ถือโทรศัพท์เอ่อทำนู่นทำนี่แบบ เหมือนคนไม่มีงานไม่ได้ครับคือยิ่งเราถอนได้เยอะเราต้องคอยหากระสอบหาผ้าห่มอะไรมาคลุมบังแดดอะไรต่างๆให้กับผักชีของเรานะครับเพื่อลดการเหี่ยวเราต้องคอยมาเช็คดูว่าเขาลอกสะอาดไหมอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องจดนะครับว่าคนนี้ได้กี่โลแล้วคนนี้ได้กี่โลขาดยางไหมขาดน้ำดื่มอะไรต่างๆไหมนะครับเราต้องทำเวลาทุกอย่างนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับสถานที่หมู่บ้านของผมที่ผมถอนผักชีเนี่ยห่างจากตัวเมือง ก็ประมาณร้อยสาม ร้อยสี่กิโลเนี่ยแหละครับซึ่งเราจะต้องทำเวลาทุกอย่างเลยนะครับก็ไม่มีโอกาสได้ไลฟ์สดแบบยาวๆนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยสรุปแล้วนะครับ คนอื่นอาจจะทำได้มากกว่านี้หรืออาจจะทำได้น้อยกว่านี้ ปลูกผักชีหนึ่งไร่ผลผลิตก็คือนะครับของผมเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกว่าโลนะครับ ลอกสองครั้งนะครับ เอ่อก็เป็นไงมั่งครับท่านก็เอาไปพิจารณาเองแล้วกันว่า อ่ะเอ่อลอกสองครั้งนะครับรอบแรกก็ได้แค่โลละสี่สิบบาทเองรอบแรกนะครับได้โลละสี่สิบบาทรอบสองนี่โอ้ยดีใจครับได้โลละเป็นร้อยเลยครับแต่ว่าถ้าเราไปนั่งขายเองก็จะได้มากกว่านี้นะครับแต่ว่ามันเสียเวลาครับแค่นี้ก็หรูหราหมาเห่าแล้ว ครับ เอ่อบางคนอาจจะทำได้มากกว่านี้นะครับมันแล้วแต่ว่าการเตรียมดินนะครับการรองพื้นอะไรต่างๆเนี่ยการใช้การดูแลแล้วก็บรรยากาศฝนฟ้าเป็นใจต่างๆเนี่ยนะครับได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับการหว่างการหว่านการดูแลให้ได้ระยะที่งอกเหมาะสมอาจจะทำได้มากกว่านี้นะครับก็ เอามาเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่อยากรู้อืมคงจะหายสงสัยแล้วเนาะเอ่อปลูกอย่างผมเนี่ยหนึ่งไร่นิดๆนะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบกว่ากิโลนะอ่าถ้าได้โลละร้อยก็เป็นเงินประมาณนี้ถ้าได้โลละสองร้อยก็ประมาณนี้ เอ่อถามว่าขาดทุนไหมครับ <laughs> ไม่ขาดครับ อ่ะ เดี๋ยวจะมี เอ่อเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักชีเล็กๆน้อยๆก็ทยอยทำคลิปออกมาเรื่อยๆเนาะขอบคุณทุกคนที่รับชมวันนี้คลิปสั้นมากเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ